เคครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปที่แล้วที่เสียงเกมดังไปหน่อยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าทำยังไงให้ตัวละครอึดนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ID ผมนี่สามารถทำได้อยู่ 1ทางนะครับ ก็เป็นทางเริ่มต้น standard นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือเล่นกลางๆนะครับ แต่สำหรับคนเล่นนานๆแล้วพลังเยอะๆนะครับ ค่า status เขาค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีพวกต้านทานธาตุนะครับ พลังธาตุอะไรพวกนี้มาเกี่ยวข้องเนาะ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับID ผมทำได้แค่นี้นะครับ ไม่สามารถเพิ่มธาตุอะไรเพิ่มเข้ามาได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ก็สำหรับ standard ที่ทำให้ถึกนะครับ มีปัจจัยอยู่ 2-3 อย่างนะครับ สำหรับปัจจัยแรกนะครับ ก็คือค่า status ของตัวเองเนาะ เราต้องมีค่า status ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ หลักสามัญสำนึกเลยก็คือพลังป้องกันนะครับ อันนี้ก็คือ standard เลยนะครับ ก็คือ ยิ่งคุณพลังป้องกันเยอะนะครับ คุณก็ มีเกราะเยอะนั่นเอง เขาก็จะตีเราเบาลงนั่นเอง ต่อไปนะครับ ของที่เพิ่มพลังป้องกันนะครับ ก็จะมีพวก rune นะครับ rune แบบนี้เนาะ จะมี rune พลังป้องกันอะไรพวกนี้เข้ามานะครับ จะเป็นเม็ดสีฟ้านะครับ นี่อันนี้ตาบล็อกนะครับ ขออภัยด้วย นี่ครับ พลังป้องกันเนาะ บวกขึ้นมา 5% เงี้ย แต่ rune ผมบวก 20 นะครับ มันก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวนะครับ เป็น 11% นะครับ เพราะว่าเม็ดหนึ่งมันบวกแค่ 5% เนาะ รูนสีม่วงนะครับ ก็จะมีป้องกันนะครับ นี่ เหมือนกันนะครับ ผมมีเลเวล 21 นะครับ อัพมาค่อนข้างไกลแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะตันอยู่ที่ 30 นะครับ โอเค อันนี้คือ standard เลยนะครับ พลังป้องกันเนาะ คำอธิบายมันก็มีเขียนบอกไว้อยู่นิดหน่อยนะครับ ลดความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม อันดับที่2นะครับ ต่อไปเนาะ คืออาวุธนะครับ อาวุธสายพลังป้องกันนะครับ จะสามารถดูได้นะครับ นี่ สตาร์ฟอร์นะครับ เห็นไหม พลังป้องกัน 111 เลดชาโดนะครับ พลังป้องกัน 105 นะครับ กีตาร์พลังป้องกัน 107 เห็นไหม มันจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับ เราจะดูได้ยังไงว่าอาวุธไหนพลังป้องกันค่อนข้างเยอะ อาวุธไหนพลังป้องกันน้อยนะครับ สังเกตดูนะครับ สายอนาคตนะครับ พลังป้องกันจะที่ 100 นะครับ 111 เนาะ สายโบราณนะครับ พลังป้องกันอยู่ที่ 105 นะครับ สายพลังชีวิตนะครับ เลือดจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ สังเกตดูเนาะ 5,300 5,800 6,000 เห็นไหม พลังป้องกัน 99 พลังป้องกัน 100 กว่านะครับ ตามชื่อเลยพลังชีวิตก็เลือดนะครับ จะเป็นพวกความถึกนะ ต่อไปเป็นสายชีวภาพนะครับ สายชีวภาพขึ้นชื่อเรื่องพลังป้องกันนะครับ มันก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะ แต่ว่า status มันจะค่อนข้างสูงหน่อย พวกเลือด พวกพลังป้องกันนะครับ สายอนาคต สายพลังชีวิต สายพลังป้องกัน 156 อุ้ย ค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่าบวกน้อยนะครับ บวก 5 เอง ก็บวกอาวุธก็มีผลนะครับ อย่างเช่นโทเทมนะครับ พลังป้องกัน 285 นะครับ ค่อนข้างเยอะนะ เยอะมาก ปืนดาวอย่างเงี้ย พลังป้องกัน เอ๊ะ ทำไมพลังป้องกันมัน 60 เองอะ ก็ลองดูนะครับ มันจะมีค่าสถานะบอกอยู่นะครับ ประมาณนี้ ในอาวุธ จะมีพวกไม้ดูดซ่วมนะครับ พลังป้องกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก้อนอิฐอย่างนี้นะครับ ไม้ดูดซ่วมนะครับ เยอะเป็นพิเศษเนาะ แล้วก็จะมีนี่ครับ เด็กมอต้านะครับ พลังป้องกันค่อนข้างสูงนะ ในเมื่อเรามีพลังป้องกันแล้วนะครับ อย่างเช่นพลังป้องกันผมอยู่ 3,400 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดรูนก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าพลังป้องกันเราค่อนข้างเยอะแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องใส่เพิ่มนะครับ ต่อไปนะครับ ค่าสถานะที่ทำให้เราถึกขึ้นอีกนะครับ ก็จะเป็นบล็อกนะครับ บล็อกนั่นเอง อยู่ตรงนี้เนาะ โซนคุณสมบัติพิเศษนะครับ นี่ครับ ค่าบล็อกเพิ่มโอกาสต้านทานการโจมตี ก็คือโอกาสติดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราใส่บล็อกมา 94 ลด damage 94 อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ โอกาสติดบล็อกนะครับ ก็คือโล่สีขาวๆ เวลาตีเข้าไปนะ มันจะติดเกาะโล่สีขาวเนาะ ถ้าติดโล่สีขาวแล้วมีความสามารถอะไร นี่ครับ จะมีบล็อกรูปคนอยู่ตรงกลาง สีออกเขียวๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็คือถ้าติดโล่ขาวๆนะครับ เปอร์เซ็นต์จากตรงนี้ ส่วนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือความเสียหายที่ลดลงนะครับ เพิ่มการป้องกันความเสียหายเนาะ ก็คือถ้าติดโล่สีขาวๆ เราจะลด damage 38.46% เกือบครึ่งเลยนะ ลด damage ลงไปเยอะมากนะครับ ส่วนมากถ้า status สูงนะครับ อย่างผมเนาะ ผมจะใส่เป็นแบบนี้นะครับ ผิดไม่ใช่ป้องกันนะครับ ต้องเป็นอัตราบล็อกนะครับ ทำให้อัตราบล็อกมันค่อนข้างสูงนะครับ เพื่อที่โดนตีแล้วติดทุกครั้งอย่างนี้ค่อนข้างดีนะ ต่อไปก็ ลด damage นะครับ ก็คือเมื่อติดบล็อกเราก็ลด damage ไปอีกเนาะแบบนี้ อันนี้ก็ใส่เป็นอัตราบล็อกแล้วกันเนาะ อ่ะ เห็นไหม ส่วนสีฟ้านะครับ อัตราบล็อกผมเยอะแล้วนะครับ ใส่ลด damage รัวๆไปเลยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ เมื่อคุณเจอ critical นะครับ ถามว่ามันเบาลงไหม critical มันเพิ่ม damage ขึ้นมาเกือบ 300% นะครับ 200 เกือบ 300 เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันอยู่ที่ตรงนี้นี่ไงค่า critical นะครับ บางคนเขาใส่ไปเกือบ 200 อย่างเงี้ย status พื้นฐานอยู่ที่ 150% นะครับ ก็คือ ถ้าคุณตีปกติ 100 อย่างเงี้ย ถ้าติดคีมันจะเป็น 150 อย่างงี้นะครับ แต่พลังโจมตีเรามันค่อนข้างสูงกันอยู่นะครับ 10,000 อย่างเงี้ย มันก็เลยเห็นผลชัดนะครับ ค่า critical นะครับ แต่ถ้าเขาไม่ติดคีก็คือ มันไม่ได้แรงขึ้นนะครับ อ่ะ อัตราบล็อกผมอยู่ 128 นะครับ เกือบ 130 เนาะ ทะลุบางคนมันก็อยู่ราวๆนี้นะครับ นี่เห็นไหม 70 กว่า 80 อย่างนี้นะครับ ก็เอาไปหักลบกับอัตราบล็อก มันก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 60-70% นะครับ หรือคุณจะใส่สูงกว่านี้ก็ได้ นี่ครับ อัตราบล็อกนะครับ ลดความเสียหาย 100% นะครับ แต่เรายังโดน damage อยู่นะครับ 100% อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่สำหรับ ID ผม อันนี้คือน่าจะถึกที่สุดแล้วนะครับ ที่ทำได้เนาะ แล้วก็ต้านทานธาตุนะครับ อ่ะ สำหรับ rune สีส้มนะครับ ถ้าเราเล่นสายนี้นะครับ คุณจะใส่เป็นอัตราคีก็ได้นะ เพิ่ม critical เข้าไปนะครับ ทำให้ตีแรงเนาะ แต่ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเจอสายบล็อกด้วยกันก็ ใส่ทะลุไปนะครับ ทำให้เขาติดบล็อกไม่ได้นะครับ ข้อเสียของเซตนี้ก็คือ ถ้าอัตราบล็อกคุณไม่สูงพอ บอกเลยครับ แตก <laughs> ตัวคุณจะบางกว่าเดิมมากนะครับ ก็ ใส่ทะลุไปแล้วกันนะครับ ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับ ทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่ติดบล็อกนะครับ อ่ะ จะเป็นแบบนี้ ทะลุ 140% อย่างเงี้ย ถ้าอัตราบล็อกเขาไม่ถึง 140 อย่างเงี้ย คือตีติดแน่นอนนะครับ คือเขาไม่มีโอกาสบล็อกเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็ลองเทียบค่าสถานะดู ลอง balance ดูนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าประมาณนี้น่าจะถึงที่สุดแล้วนะครับ อาวุธนะครับ ถ้าใส่เป็นพวกอาวุธสายป้องกันนะครับ ค่อนข้างถึกเลยนะ แต่ส่วนตัวผมใส่เป็นปืนสายรุ้งแล้วกันนะครับ ที่จริงเอาโทเทมไปก็ได้นะครับ พลังป้องกันเยอะนะ เอาโทเทมไปเล่นก็ได้นะครับ โอเค ส่งมาส่งคืนนะครับ ถ้าเห็นผมออน ถ้าส่งดอกไม้มา ถ้าผมมีนะครับ ผมส่งคืนแน่นอนนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงบางตัวจะมี skill ป้องกันนะครับ อย่างเช่นเกนบุเนาะ นี่ skill กระดองนะครับ รับ damage กระสุนแต่ละนัดนะครับ สูงสุดของ HP นะครับ ก็คือ จะตีเป็น cap เลือดนะครับ แล้วก็ได้รับ damage ลดลง 10% นะครับ ก็คือถึกขึ้น 10% อย่างเงี้ย ดีไหม ดี แต่มันจะแพ้พวก skill จู่โจมนะครับ ก็คือนี่ครับ เกนบุแพ้ skill นี้ครับ จู่โจมนี่ครับ ทำการโจมตีโดยไม่กระตุ้น passive นะครับ ก็คือสถานะนี้จะไม่ทำงานนะครับ สามารถโดนยิงทีเดียวร่วงได้เลยนะครับ ถ้าไม่มี skill จู่โจมนะครับ บอกเลยเกนบุนะครับ ก็ยังน่าเล่นอยู่นะครับ ต่อไปเนาะ จะเป็นสัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่จำพวกถึกนะครับ ก็จะมีผู้พิทักษ์แห่งขุนเขานะครับ ที่หาง่ายสุดนะครับ ถ้าเริ่มต้นก็จะเป็นกุ้งทองนะครับ นี่ เมื่อเลือดต่ำกว่า 50 นะครับ ได้รับก่อบวกอีก 50% บอกเลยยิ่งก่อเยอะยิ่งถึกนะครับ เลือดต่ำกว่า 25 นะครับ ถึกขึ้นอีก 80% ประมาณนี้นะครับ หมีแพนด้าครับ skill ใช้งานนะ ลด damage 60% เห็นไหม คือลด damage ไปเลย 60 อ่ะ เขาตี 101 เหลืออยู่ 40 อ่ะ บวกอัตราบล็อกเราอีก โอ้โห ถึกว่าตายควายล้มอ่ะ คือถ้ากดปุ๊บอ่ะ ถ้าพลังเท่ากันอ่ะ โอกาสยิงโดนทีเดียวตายอ่ะ ต่ำมากนะครับ แทบไม่มีโอกาสอ่ะ ฟอสซิลจะเป็นสาย damage มีลด damage 30% นะครับ น้อยกว่าอันนี้แต่ได้เพิ่มพลังโจมตีมานะครับ ออปติมัสครับ skill ลด damage ครับ ดูดซับความเสียหายครับ 50% แปลงเป็นโล่นะครับ บอกเลยถึกยิบหาย บวกเลือดอีก เป็ดครับ มี passive passive ไหนสักอย่างนะครับ มันจะเหมือนเกนบูนะครับ ก็คือ มันไม่ตายอ่ะ <laughs> นี่ไง เมื่อความเสียหายการโจมตีครั้งเดียวมากกว่าหรือเท่ากับ 25% ของคุณนะครับ เพิ่มเกราะป้องกันนะครับ แล้วก็ดูดความเสียหาย 25% ของ HP นะครับ ได้รับเอฟเฟกต์เกราะเป็ดน้อย 3 ชั้น บอกเลยถึก ถึกมาก ประมาณนี้สำหรับสกีนะครับ แต่ส่วนตัวผมใช้ ผู้พิทักษ์นะครับ เพราะว่าผมมีแค่ตัวนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ลด damage 60% เนาะ ทุกครั้งที่ได้รับความเสียหายจะได้รับ ความเสียหายของฝั่งตรงข้ามลดลง 10% ก็คือถ้าโดนคีเราจะโดนเบาลงนะครับ ก็ ทดแทนข้อเสียจากที่เราไม่ได้ใส่ rune ต้านคีนะครับ ต้านคีเราจึงน้อยนะ ต้านคีผมอยู่ประมาณ 70 78% ตีว่า 80 แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ชุดนะครับ ชุดก็มีผลนะ บางชุดมันมี skill เพิ่มความถึกเนาะ อันนี้ไงความเสียหายจากการโจมตีกระสุนที่พุ่งปะทะลมก็คือถ้าลมไปทางฝั่งตรงข้ามอ่ะ แล้วฝั่งตรงข้ามยิงสวนลมมาหาเราอ่ะ เราจะโดน damage เบาลง 35% ประมาณนี้นะครับ ชุดก็มีผลนะ แต่ส่วนตัวก็ใส่ชุด damage ไปเลยครับ ช่างมัน มันจะมีชุดแบบ อย่างที่ผมใส่นะครับ รอบยิงสังหารเนาะ จะมีต้านคี 20 นะครับ ก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามยิงเราไม่ค่อยคีนั่นเอง เราก็จะอุ่นใจเนาะ เพราะเราไม่ได้ใส่ต้านคีนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ลองไปเล่นกันดีกว่านะครับ อ่ะ นี่รูนนะครับ สิ่งประดิษฐ์ ตอนนี้สิ่งประดิษฐ์มันสามารถหาได้จากไอ้นี่นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะ ปกติต้องเติมซื้ออย่างเดียวนะครับ ถือว่าเขาใจดีมากนะครับ มาให้แลกใน มาให้แลกในร้านค้านะครับ เมื่อก่อนต้องซื้อเอา จุกมาก อ่ะ เดี๋ยวกดธรรมดาดีกว่านะครับ กดตรงนี้ไม่ค่อยเจอนะ เพราะว่าเป็นกลางวันด้วยแหละ โล่ดูดซับ damage ก็ได้นะครับ โล่ดินเหนียวนั่นเอง ทำให้เราโดนเบาลง 60% นะครับ ก็คือมันมีโล่มาให้เรา 60% ใช่ไหม 60 หรือ 40 นี่แหละ ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวออกไปดูแป๊บนึง เพื่อความชัวร์นะครับ นี่ 40% นะครับ ดูดซับความเสียหายก็คือ ถ้าเขายิงมา 100% อย่างเงี้ย โดนดูดซับไปแล้ว 40 นะครับ มันจะโดนเราอีก 60 60 ก็เอาไปลดอัตราบล็อกไปอีก ลด skill สัตว์ขี่ไปอีก มันจะทำให้เราถึกมากนะครับ เจอไหมเอ่ย แล้วก็ถ้าเราใช้อาวุธประเภทฟื้นฟู HP นะครับ อย่างเช่นโทเทมเนาะ เมื่อผ่าน turn เราไปมันจะเด้งเลือดเข้ามานะครับ ทำให้เราเสียเลือด ปกติเราเสียเลือดไป 60-70% อย่างนี้ใช่ไหม มันก็เด้งขึ้นมาช่วยนะครับ ทำให้เรามีเลือดรับ damage ในครั้งต่อไปได้นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับ ID ผมที่จะทำให้มันถึกที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ถ้าใครมีทางอื่นก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เนาะ ถ้าพลังเกิน 600,000 700,000 ขึ้นไปนะครับ เขาจะมีต้านธาตุเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งมันค่อนข้างอึดนะ นั่นแหละฮะ เจอบอท <laughs> โอเค เรามาดูกันนะครับ ผมจะยิงไป บินไปให้ บอทตีนะครับ ระวังเสาแล้วนะ เดี๋ยว ไม่ได้ดิ ถ้ายิงเดี๋ยวบอทจะล่วงเอานะครับ เห็นไหม ได้เลือดฮิวมาตาละ 6,500 นะครับ เสาไม่ถึงแล้วนะครับ ตีไม่โดนนะ เอ้า เราลองกับตัวเองได้ ไม่ได้ดิ เราทะลุค่อนข้าง เราใส่ทะลุมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตีตัวเองมันแทบจะไม่ติดนะครับ
Warning! Super fireworks!
เห็นไหม เข้าแค่หนึ่ง <laughs> นี่ยังไม่ได้กดสัตว์ขี่นะ เข้าแค่หนึ่ง <laughs> เด้งเลือดตาละ 6,500 <laughs> เดี๋ยว ยิงตัวเองดูครับ 320 เห็นไหม เสร็จเราก็เด้งเลือดไปฮะ เห็นไหม กลับมาเต็มถังละ ผมลืมไปนะครับ มันมีพลังป้องกันพาหนะนะครับ ก็คือ
Warning!
เลือดสีที่ต่างจากเลือดเรานะครับ
Super
เห็นไหม เห็นเกาะขาวๆไหมครับ ตอนนี้ เกาะสัตว์ขี่เราไม่มีแล้วนะครับ เรามาดูว่าผมจะยิงตัวเองเข้าเท่าไหร่ เมื่อกี้300กว่านะ 20,000 ต่อไปเดี๋ยวผมกดสัตว์ขี่เนาะ ลด damage 60% นะครับ เห็นไหม เหลือ10,000เดียวนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับวิธีทำให้ตัวเองถึกขึ้นนะครับ เลือดสัตว์ขี่ก็มีผลนะครับ ตรงนี้เนาะ พลังชีวิตพาหนะบวก 1,000 นะครับ ก็หลอดเลือดที่สีแตกต่างจากชาวบ้านครับ หลอดเล็กๆเนาะ บวกเกราะอีก 100 นะครับ ลดความเสียหายพาหนะนะครับ ก็คือ เลือดที่ ได้มาตอนเริ่มเกมครับ นั่นแหละ มันจะถือขึ้น 6% นะครับ ถ้าใส่สัตว์ขี่เนาะ ตอนนี้ ค่าสถานะ นี่ครับ พลังป้องกันสัตว์สี่ผม 60% 40% นะครับ ขออภัยด้วย ได้มาจากไหนนะครับ ได้มาจากการอัพ นักขับตรงนี้นะครับ มันจะได้ลดพลังป้องกันสกี เห็นไหม 32% นะครับ สามารถกดดูตรงนี้ได้นะครับ กดตรงแผ่นตรงนี้เนาะ นี่เห็นไหม เลือดพาหนะบวกอีก 7,900 นะครับ พลังป้องกัน 32% นะครับ บวกเมื่อกี้ 8 นะครับ กลายเป็น 40% นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ